ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม ก็ คุณกำลังอยู่กับต่อนะครับผม ก็วันนี้นะครับผม ผมจะมา รีแอคนะครับผมธี่หยดนะครับผมเป็นตัวอย่างสุดท้ายนะครับผม ก็ ผมว่าอันนี้ก็คงน่าจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วล่ะเนาะแล้วก็ทุกคนก็ รอไปดูกันเลยครับผม รอไปดูที่โรงกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามา ดูตัวอย่างธี่หยดสุดท้ายพร้อมกันนะครับผม ไปดูกันเลย ก็โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดู ธี่หยด สองพร้อมกันนะครับผมว่า ตัวอย่างใหม่และตัวอย่างสุดท้ายมันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับผม
ให้เย็นเหมือนฟักให้หนักเหมือนหิน อยู่กินกันจนแก่เฒ่านะลูก
พอน้องกูไปแล้ว
เอามาคืนแล้วกัน ผมจะรัก จะยกย่องให้เกียรติหยาด
นี่ละครไทยชัด
ๆเราจากกัน
เมื่อไหร่มึงจะเลิกทำตัวเป็นหมอผีสักทีวะชาวบ้านแถวเนี้ยเขาคิดมึงเป็นบ้าไปแล้ว
เรื่องมันก็ผ่านไปสามปีแล้ว
ลูกพุทธก็บอกเองว่าไอ้ผีตัวนี้มันอาฆาตยังไงมันต้องกลับมา
กูกับไอ้ยอดคิดเหมือนมึง ว่าทุกคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้านคอยจับจ้องพวกเราอยู่
พี่ยักษ์สัญญากับพี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
ๆ
ได้สิพี่สัญญา
ฉากนี้ โคตรหวาดเสียว
ช่วยกูด้วยอย่าไปสนใจมัน
โอ้โห นานแล้วครับผม
คนอย่างมึงถ้ามันแน่จริงอ่ะทำไมมึงถึงปล่อยให้น้องมึงถูกผีห่านั่นแดกกระจอกชิบหาย
นี่ถูกส้นตีนเข้าไป
คิดว่ากระสุนของมึงจะทำอะไรกูได้ไอ้เหี้ยยักษ์
พายุหนักขนาดนี้พี่ยักษ์จะมาได้ไหมเนี่ย
งานแต่งน้องมันทั้งทีมันต้องมาอยู่แล้ว
ถ้าแย้มยังอยู่ด้วยก็คงจะดีเนาะ
แม่ทำไมเราไม่ลงไป
มาแล้วจ้า มาแล้วตัวในตำนานเอา
ไม่น่าเข้ามาเลยกู
ตายหากันทุกคน
โอ้
ไอ้สัตว์มันเลื้อยมันกูไปแล้ว
โอ้โห
แม่
ยี่อยู่ไหนลูก แม่ อีผีเหี้ย มึงเอาลูกกูขึ้นมา
อีผีเนี่ย
ช่วยยี่ด้วย
ยี่
ดึง ธี่หยดสอง
เจ๊
นี่แย้มปรากฏตัวทางนี้ด้วย
เกินเจ๊ช่วยแย้มด้วยนะ เจ๊จะช่วยแย้มยังไง
แย้มอยากได้ร่างเจ
นี
เอาร่างเจมาให้แย้มนะ
่ โอ้ สิบตุลาคมนี้นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์นะครับผม ก็โอเคนะครับผมก็ดูจบเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับผม จากตัวอย่างใหม่นะครับผม เปิดเผยอะไรให้เห็นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีทั้ง ฉากเลือด แล้วก็ ฉากไล่ล่าหรือแบบ ฉากยิงปืนโอ้โห น่าดูมากครับผม ก็ ผมไม่รู้นะว่าภาคนี้มันจะ สนุกเหมือนภาคที่แล้วหรือเปล่าก็ ไปติดตามกันที่โรงนะครับผมก็สิบตุลาคมนี้นะครับผม ก็ช่วงนี้มันผมจะ หายไปเลยเนาะก็ อย่าหนีกันไปไหนนะ ผมไม่ได้หายไปไหนหรอก ผมไปทำคลิปที่นี่ครับผมใน TikTok นะครับผมก็ทุกคนสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับผม ก็แต่ ที่ YouTube นะครับผมผมก็ยังทำอยู่นะครับผมก็ทุกคนที่กดติดตามไว้ก็อย่าเพิ่งหายไปไหนนะครับผม โอเคนะครับผมก็หากใครชื่นชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมนะครับผมแล้วก็ ไปติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับผม ผมลงคลิปเกือบทุกวันเลยนะ ใครที่คิดถึงผมก็ไปกดติดตามได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย